กราบเรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งท่านรองสุกิจการสุข ประธานคณะกรรมการนิเทศติดตามประสิทธิภาพประสิทธิผลของการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ที่เคารพอย่างสูงยิ่งเรียนคณะกรรมการนิเทศติดตามที่เคารพ และท่านผู้บริหารเครือข่ายธรรมติยานที่เคารพรักทุกท่านครับผมนายเกรียงศักดิ์พรหมแพนตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านอีง่องวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบหกเดือนที่ผ่านมาก่อนอื่นผมขออนุญาต นำเรียนในเรื่องของข้อมูลเบื้องต้นของทางเรียนบ้านอีง่อง ดังต่อไปนี้ครับ ในส่วนของโรงเรียนบ้านอีง่อง ตั้งอยู่หมู่ที่สามตำบลอีง่องอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง บนเนื้อที่สิบเจ็ดไร่สามงานสามสิบหกตารางวามีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสิบสี่คนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้นสิบสามคนจัดการศึกษาสองระดับได้แก่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวนสองหมู่บ้านได้แก่ บ้านอีง่องหมู่ที่สามและบ้านหนองโขงหมู่ที่หก ครับขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบหกเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่ง ในส่วนของการดำเนินการจัดการเรียนการสอนของทางเรียนบ้านอีง่องก็อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งในส่วนนี้นะครับทางเรียนได้ดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องกับทางประกาศของทางจังหวัดในการข้อจำกัดเรื่องการใช้สถานที่นะครับได้มีการประชุมคณะคุณครูได้กดกำหนดรูปแบบในการดำเนินการจัดการเรียนการสอนออกเป็นสองรูปแบบก็คือการสอนแบบ on hand แล้วก็การสอนแบบออนไลน์ ซึ่งในส่วนของการสอนแบบ on hand เราจะใช้สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สองแล้วก็ในส่วนของการสอนแบบออนไลน์เราจะใช้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกซึ่งในส่วนนี้นะครับเราได้พิจารณาถึงพัฒนาการของนักเรียนเป็นที่เรียบร้อย ครับสำหรับการดำเนินการการสอนแบบ on hand ได้นำส่งใบงานสำหรับนักเรียนซึ่งในส่วนนี้การดำเนินการไม่มีปัญหาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนการสอนแบบออนไลน์นะครับส่วนการสอนแบบออนไลน์อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้างก็คือนักเรียนอาจจะไม่มีเครื่องมือสื่อสารเราใช้วิธีการในการแก้ปัญหาโดย ให้นักเรียนได้ไปอยู่กับนักเรียนที่มีเครื่องมือสื่อสารที่มีความพร้อมและบางส่วน คณะคุณครูก็ได้จัดทำใบงานในรูปแบบของการสอนแบบ on hand เพิ่มเติมให้กับนักเรียน ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการ ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วเราก็ได้มีการดำเนินการนิเทศติดตามโดย มีการประชุมทุกๆวันอังคารเพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคของการดำเนินการจัดการเรียนการสอนซึ่งในส่วนนี้เราก็ถือว่าโดยภาพรวมตั้งแต่การดำเนินการมาตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมโดยที่เรามีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน ซึ่งก็ถือว่าเป็นได้ผลเป็นที่น่าพอใจและเชื่อว่าถ้ามีการแพร่ระบาดต่อไปการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบนี้เราก็สามารถที่จะดำเนินการจัดการเรียนการสอนไปได้ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองแล้วก็ทางนักเรียนด้วยและที่สำคัญก็เรื่องของคณะคุณครูทุกท่านที่ ไม่นิ่งนอนใจในเรื่องของการเรียนการสอนแม้ว่าเราจะ ปิดเรียนแต่เราไม่ได้หยุดสำหรับการเรียนการสอนสำหรับนักเรียน ครับในส่วนของโครงการนะครับที่เป็นนโยบายของทางรัฐบาลก็คือโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของท่านผู้ปกครองในช่วงของการแพร่ระบาดก็คือการมอบเงิน สองพัน สำหรับท่านผู้ปกครองซึ่งในส่วนนี้นะครับทางโรงเรียนได้ทางเรียนได้ดำเนินการ มอบเงินให้กับท่านผู้ปกครองเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ท่านผู้ปกครองมีความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะมีบางส่วนที่อาจจะมีความเพิ่มเติมอยู่บ้างก็คือจัดสรรมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนแต่ว่าทางเรียนมีหนึ่งร้อยสิบสี่คนอีกสามคนเราก็เพิ่มเติมเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการรายงานตามผ่านแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อย นะครับในส่วนของอาหารเสริมนมนะครับขอเพิ่มเติมในเรื่องของอาหารเสริมนม ซึ่งในส่วนนี้ทางเรียนได้รับจัดสรรเป็นแบบพาสเจอไรส์ซึ่งในส่วนนี้ทางเรียนได้มอบหมายให้ทางบุคลากรได้นำส่งนักเรียนทุกคนทุกวัน ส่วนในการในเรื่องของการดำเนินการอาหารกลางวันเราได้มอบเป็นเงินตามแนวทางของสำนักงานเขตที่ได้กำหนดนะครับมอบโดยการมอบเงินให้กับนักเรียนเพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารสำหรับนักเรียนในส่วนนี้นะครับในส่วนของการดำเนินการในในรอบหกเดือนที่ผ่านมานี้นะครับก็ถือว่าแม้ว่าจะการดำเนินการจะเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ด้วยความร่วมมือของ คณะคุณครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านเราก็พยายามที่จะช่วยกันครับฝ่าฟันแล้วก็ช่วยกันทำงานให้ดีที่สุดครับสำหรับในเรื่องของการรายงานผลการปฏิบัติงานผมก็ขออนุญาตจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ